โหนัททิวให้อาหารปลาแบบโอมากาเสะนัททิวอยากลองไหม
อยากลองครับแม่
งั้น
ไปกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่พาไปแน่ แต่นัททิวต้องทำความสะอาดบ้านให้แม่ก่อนนะ
ได้เลยครับเรื่องง่ายๆ
ที่นัททิวบอกเป็นเรื่องง่ายๆ ก็เพราะที่บ้านเรามีตัวช่วย อย่างเครื่องดูดฝุ่นไร้สายตัวนี้ รุ่น Dreame วี สิบเอ็ด ซี มีแรงดูดตั้ง สองหมื่นสี่พัน พี เอ ดูนะขวดน้ำที่เต็มขวดยังดูดขึ้นมาได้อะทุกคน เครื่องดูดฝุ่นไร้สายแบบ ทู in วัน ใช้งานสะดวก ยกไปไหนก็ได้ มีหัวแปรงให้เลือกใช้งานถึง สี่ หัว หัวแปรงอันแรกสำหรับดูดพื้นไม้ พื้นปูนหรือกระเบื้อง แบบผมก็ใช้ได้หมดเลย เศษฝุ่นเศษผมตัวนี้ช่วยได้ดีมาก และถ้าอยากดูดฝุ่นขนาดเล็กต้องใช้หัวแปรงตัวนี้ หัวแปรงแบบดูดไร้ฝุ่น ดูดไร้ฝุ่นที่นอนผ้าม่านก็ดูดได้หมดเลย หัวแปรงที่ สาม เป็นหัวแปรงขนาดเล็ก สามารถดูดแป้นพิมพ์คอมได้อย่างดีเลย และหัวแปรงอันสุดท้าย ใช้ดูดฝุ่นตามซอกโซฟา หรืออะไรที่อยู่ตามซอกตามมุมได้หมดเลย แบตเตอรี่ใช้ได้นานถึง หกสิบ นาที มีระบบกรองฝุ่นได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะ โอ้โห ดูฝุ่นบ้านเราเยอะมาก เครื่องดูดฝุ่น Dreame เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียง สั่งไปไม่มีผิดหวังแน่นอน และเบาแรงได้เยอะ
เสร็จแล้วแม่ทีนี้ไปได้ยัง
บ้านสะอาดขนาดนี้แล้วเราก็ไปกันเลย อันดับแรกก็เตรียมขนมปลาก่อนเลย จากนั้นก็เอาอาหารปลาใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็ยำยำ
โอมากาเสโอมากาเส
ทุกคนคอยดูช็อตที่นัททิวโยนลงไปให้ปลานะคะ โอ้โห เข้าปากปลาพอดีเลยอ่ะทุกคน อย่างแม่น